เปลี่ยนฝาหลัง iPhone 11 by ร้านรุ่งเพชรโฟนบางใหญ่ ก่อนเปลี่ยนฝาหลังทางร้านจะทำการเช็คเครื่องลูกค้าให้เรียบร้อยไม่ว่าจะกล้องหน้ากล้องหลัง ระบบเสียงการชาร์จ หรือว่าจะเป็นการทัชสกรีนสีหน้าจอต่างๆ หลังจากแกะตัวเครื่องแล้วแกะหน้าจอแล้วทางร้านก็จะเริ่มทำการแกะฝาหลัง การเปลี่ยนฝาหลังต้องใช้การชำนาญการเป็นพิเศษ เพราะว่าต้องมีการแกะอะไหล่ในบอร์ด แกะจอ และแกะแบต เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องร้อน จอเสีย หรือ Face ID ได้รับความเสียหาย ทางร้านจะค่อยๆแกะไปเรื่อยๆ โดยใช้น้ำยาหยอดสำหรับแกะฝาหลังโดยเฉพาะทำให้แกะง่ายขึ้น และมีการเป่าลมร้อนควบคู่ไปด้วย ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 1-2 ชั่วโมง เพราะการเปลี่ยนฝาหลังต้องใช้ความประณีตและระยะเวลาในการทำเพื่อให้ฝาหลังแกะออกมาได้เนียนเรียบไม่มีเศษกระจกหลงเหลืออยู่ ลูกค้าสามารถนั่งชมการทำงานของช่างได้เลยที่หน้าตู้ ฝาหลังร้านเรามีคุณภาพได้มาตรฐาน ติดแล้วไม่เห็นคราบกาว หรือว่าบางจนเห็นเนื้อข้างใน ติดแล้วเหมือนไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ การแงะฝาหลังช่วงกล้องต้องใช้ความชำนาญและความระมัดระวังเป็นอย่างสูง เพื่อไม่ให้โดนกล้องหน้าและแฟลช หลังจากแกะเรียบร้อยทางร้านเราจะทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นคราบกาวหรือเศษกระจกเล็กๆที่ยังติดหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะด้วยการแซะการงัดหรือว่าการกรีด เพื่อไม่ให้มีคราบกระจกหลงเหลืออยู่ เพราะเวลาติดฝาหลังลงไปจะทำให้ฝาหลังแตกอีกรอบนึงนะคะ เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยทางร้านก็จะนำฝาหลังอันใหม่มาครอบ ประกอบติดกันเพื่อเช็คดูว่าประกอบกันลงไหม และหลังจากประกอบแล้วทางร้านจะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยและประกอบจอลงไปเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วทางร้านก็จะเช็คเครื่องให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการทัชสกรีนกล้องหน้ากล้องหลัง ระบบเสียงระบบไมค์เพื่อให้ลูกค้านำกลับไปใช้ได้สบายใจใช้งานได้ลื่นไหลดังเดิม